ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้มาฟังเรื่องราวของอาจารย์เปลี่ยนนะครับ พระอาจารย์เปลี่ยนพักปฏิบัติธรรมที่พระพุทธบาทสี่รอย การออกธุดงค์ครั้งที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ 5 ปีพ.ศ. 2506 ออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์เปลี่ยนได้ชวนสามเณรองค์หนึ่งเดินธุดงค์ขึ้นไปปฏิบัติธรรม อยู่วัดป่าสลวง บ้านสลวงนอก ตำบลสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ ท่านนึกถึงพระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งหลวงปู่ตื้อเล่าให้ฟังจึงอยากจะไปกราบนมัสการ พระพุทธบาทสี่รอย ตำบลสรวง อำเภอแม่ริม เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว จึงสะพายบาตรและกลด พร้อมอัฐบริขารออกเดินทางกับสามเณรองค์หนึ่ง จากอำเภอแม่แตงมุ่งหน้าไปทิศตะวันตก ผ่านบ้านกาดฮาว บ้านหนองแหวน บ้านหนองก่าย แล้วเดินเข้าป่า ขึ้นเขาลงห้วย ไปตามความสูงของเขาที่ผ่าน อาศัยด่านสัตว์ และทางม้า ทางโค ทางของชาวบ้านที่เดินกันอยู่ในขณะนั้น เขาบางลูกสูงมากต้องพักกัน3 ครั้ง ครั้งที่ 4 ต้องค่อยๆเหนี่ยวกิ่งไม้ขึ้นไป บางครั้งต้องช่วยกันฉุดขึ้นไป สามเณรที่ติดตามไปด้วยเกิดท้อถอย แต่พระอาจารย์เปลี่ยนพูดปลอบใจว่า เรามุ่งหน้ามาหาความสงบ ต้องการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง จึงต้องอดทนไม่ท้อถอย ครูบาอาจารย์ท่านยังทำได้ เราเป็นศิษย์ต้องทำได้อย่างอาจารย์ ทำให้สามเณรเกิดกำลังใจ เมื่อเดินพ้นเทือกเขาที่สูงสุดแล้ว มองลงมาเห็นหมู่บ้านแม่แตงลิบๆ การเดินทางลงเขาก็ต้องระมัดระวังเท่ากับการขึ้นเขาเหมือนกัน ถ้าพลาดพลั้งตกเขา ก็บาดเจ็บได้ เมื่อลงมาถึงข้างล่าง ได้พบลำธารซึ่งมีน้ำใสไหลเย็น จึงหยุดพักผ่อน เติมน้ำจนเต็มกระติก แล้วเดินทางต่อไป การเดินทางในช่วงหลังนี้ ค่อนข้างจะง่ายกว่าช่วงแรกๆที่ต้องเดินข้ามไม่สูงชันนัก บางครั้งเดินสวนเมี่ยงของชาวไร่ บางครั้งก็เดินเลียบลำธารแต่เป็นทางเดินสะดวก จากบ้านสรวงจนถึงพระพุทธบาทสี่รอย เมื่อเวลา 6 โมงเย็นวันเดียวกัน รวมเวลาทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง ปรากฏว่าอากาศที่นั่นเย็นมาก และเริ่มมืดลง เมื่อพักใต้ต้นไทรหน้าวิหารจนหายเหนื่อยแล้ว จึงได้สำรวจพระพุทธบาทสี่รอยอย่างคร่าวๆ ประวัติพระพุทธบาทสี่รอย เชื่อกันว่าพระพุทธบาทสี่รอย เป็นพระพุทธบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ในภัทรกัป แต่ละองค์ได้มาประทับรอยไว้ เพื่อให้ประชาชนในยุคหลังได้กราบไหว้รอยพระพุทธบาท ทั้งสี่ซ้อนกันอยู่บนแผ่นหิน สูงจากดิน รอยใหญ่อยู่ข้างบน รอยขนาดย่อมกว่าจะอยู่ลึกลงไปเป็นชั้นๆ นับได้สี่รอย มีวิหารหลังใหญ่ปลูกคร่อมพระพุทธบาทสี่รอยไว้ ซึ่งครูบาศรีวิชัยได้สร้างขึ้น ขณะท่านไปก่อสร้างและบูรณะวัดต่างๆที่เชียงใหม่ วิหารมีสภาพทรุดโทรมมาก ไม่มีคนดูแลและบำรุงรักษา เนื่องจากความเมื่อยล้าและอากาศหนาวเย็น พระอาจารย์เปลี่ยน จึงงดส่งน้ำ และได้ขึ้นไปทำวัดสวดมนต์เย็นในวิหารตรงรอยพระพุทธบาท นั่งทำความเพียร และก็เข้ากลดในบริเวณวิหารนั่นเอง ตกดึกอากาศหนาวเย็นจัดมาก ต้องใช้มุ้งกลดมาคลุมห่อร่างกาย ส่วนสามเณรต้องลุกขึ้นมาก่อไฟสู้กับอากาศหนาว พระอาจารย์เปลี่ยน จึงจำวัดได้เพียงชั่วโมงเศษ ก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติความเพียรต่อที่พระพุทธบาทสี่รอย ในปีนั้นเป็นปีที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุด ที่ท่านได้พบมาในชีวิตการเดินธุดงค์ รุ่งเช้าได้ออกบิณฑบาตใกล้ๆกับพระพุทธบาทสี่รอย มีชาวบ้านใส่บาตรเพียง3บ้าน ได้กล้วยมา2ลูก และข้าวเหนียวเล็กน้อย ด้วยความสงสารสามเณรที่ยังต้องเจริญเติบโต ต้องการอาหารมากกว่า พระอาจารย์เปลี่ยน จึงแบ่งข้าวเหนียวและกล้วย1ลูกครึ่ง ให้สามเณร ตัวท่านเองฉันกล้วย เพียงครึ่งลูกเท่านั้น เมื่อฉันอาหารเสร็จ และปฏิบัติกิจของสงฆ์แล้ว ได้สังเกตเห็นว่า พระพุทธบาทสี่รอย พระพุทธบาทเต็มไปด้วยใบไม้และหญ้า จึงคิดจะทำความสะอาดรอยพระพุทธบาท และมีป้ายติดห้ามคนลงไป ท่านจึงได้ยกเหตุผลต่างๆ ขึ้นมาพิจารณา แล้วกราบลงข้างรอยพระพุทธบาท อธิษฐานว่าท่านมีความปรารถนาจะลงไปทำความสะอาดรอยพระพุทธบาททั้งสี่รอยนี้ ให้ดูสวยงามขึ้น ขออย่าให้การล่วงละเมิดครั้งนี้ ต้องเป็นบาปกรรมเลย และขอให้งดโทษและอโหสิกรรมแก่ท่านด้วย อธิษฐานเสร็จ แล้วจึงก้มกราบลง แล้วปีนขึ้นไปที่รอยพระพุทธบาท รอยเล็กที่สุดซึ่งอยู่ล่างสุด เก็บเศษใบไม้ใบตอง หยักไย่และเช็ดถูจนสะอาดแล้ว จึงปีนขึ้นมาข้างล่างก้มกราบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากท่านได้พิจารณาบริเวณโดยรอบ ซึ่งมีต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมด จึงได้ขอยืมจอบจากชาวบ้านให้สามเณรดายหญ้าจนเสร็จในตอนเย็น แล้วพระอาจารย์เปลี่ยน ก็ใช้บริเวณข้างวิหาร เป็นที่เดินจงกรม ขณะเดินจงกรมจะมีงูตัวแดงๆ ยาวประมาณ 75 เซน มีหงอนด้วย ทราบภายหลังว่าเป็นงูเห่าไฟ มานอนอยู่ในทางเดินจงกรมเกือบตลอดเวลา บางตัวนอนอยู่ บางตัวก็เลื้อยข้ามไป ท่านไม่กลัวจึงเดินข้าม และได้แผ่เมตตาให้งูเหล่านั้น พระอาจารย์เปลี่ยนพักอยู่ที่พระพุทธบาทสี่รอยได้ระยะหนึ่ง ก็มีหลวงตาแก่ๆ จากบ้านหนองก๋อย มาพักปฏิบัติธรรมด้วย วันหนึ่ง ท่านได้ไปสนทนากับหลวงตาและสามเณร ปรากฏว่า งูสองตัวเลื้อยมาขดตัวอยู่ในซอกหิน และยกหัวขึ้นฟังคำสนทนา จนกระทั่งเลิกเป็นเวลาถึง3 ชั่วโมง ที่น่าสังเกตว่างูจะมาอยู่ในทางเดินจงกรมของท่านเพียงองค์เดียว ไม่ไปขวางทางเดินจงกรมของหลวงตา หรือของสามเณรเลย และตั้งแต่สามเณรทำความสะอาดบริเวณพระพุทธบาทแล้ว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ว่าจะไปธุดงค์ที่ใดไม่เคยเจ็บป่วย ซึ่งคงจะเป็นอานิสงส์จากการทำความสะอาดในครั้งนี้ก็ได้ จบครับ